สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากิน ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนาะจ้ะเนาะ พิเศษค่ะลูกชิ้นใหญ่ๆ2ลูกเลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้เยอะๆเลยค่ะ ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้ง YouTube แล้วก็ ในเพจเนาะค่ะเนาะจังใดก็ฝากติดตามให้จินในเด้อค่ะเด้อจังใดก็ ขอบคุณหลายๆค่ะจินเพิ่งสร้างช่องเนาะมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกันเลยค่ะยั่วๆจ้า กระเทียมเจียวเยอะๆ อร่อยอร่อยที่สุด ลูกชิ้นย่างใหญ่เลยพี่น้อง ก็ออกยากค่ะ ลูกชิ้นใหญ่ๆ ก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้านนี่จ้ะ พิเศษ ใส่ใบโหระพานำจ้ะพี่น้อง มีกากหมูนำจ้ะเนี่ย ลูกชิ้นใหญ่ๆเลย สิได้กินบ่เนาะพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย ใส่กระเทียมเจียวหลายๆหอมๆพี่น้อง อุ้ยแซ่บ ใส่โหระพานำ ฮ้อนบ่พี่น้อง แดดฮ้อนฮ้อนเนาะ ฝนมันหยุดตกไปแล้วไง กากหมู ฝนมันหยุดตกมันก็เลยฮ้อน โอ้โห ลูกนี้กินยังบ่เบิดเลยพี่น้อง <laughs> สองลูกใหญ่ๆ เลย <laughs> สำหรับคลิปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก็เสร็จลงไปแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบทาง YouTube แล้วก็เพจ ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้จินนะ ช่องน้อยๆ ช่องนี้ เดี๋ยวจินจะอัปโหลดวิดีโอลงเรื่อยๆ เนาะ แต่ว่าตอนนี้ในเพจมันลงยากๆ พี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจินแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ